ในโลกอนาคต ชาวเมืองไม่ได้เลี้ยงไก่ชน แต่เลี้ยงพืชกลายพันธุ์นักสู้ โปสเตอร์แข่งพืชประดับทั่วถนน ผู้คนหลั่งไหลเข้าสู่สนามประลองด้วยความคึกคัก ท่ามกลางผู้เข้าแข่งสุดโหด มีเพียงเด็กหนุ่มเชยๆคนหนึ่ง ที่ถือกระถางกะเพราธรรมดา คนรอบข้างหัวเราะเยาะกันอย่างไม่เกรงใจ แชมป์เก่าปรากฏตัวพร้อมโหระพาซามูไร ใบคมเป็นดาบแสง คนดูเฮสนั่นสนามเมื่อเห็นพลังอันน่ากลัวของมัน สนามไฟท์คลับเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ กะเพราธรรมดาถูกวางลงฝั่งตรงข้ามกับโหระพาซามูไร การต่อสู้สุดแปลกกำลังจะเริ่มขึ้น เสียงฟันฉับดังสนั่น โหระพาซามูไรพุ่งเข้าโจมตีอย่างดุดัน เด็กหนุ่มแทบไม่กล้ามอง แต่กระเพราของเขายังตั้งตระหง่านอยู่ ทันใดนั้น กระเพราธรรมดาเปล่งแสง ใบไม้แปรเปลี่ยนเป็นหมัดแข็งแรง พร้อมผ้าคาดหัวนักมวยไทย เสียงฮือฮาดังก้องทั่วสนาม กระเพราซิ่ง พุ่งเข้าใส่ด้วยเข่าลอยฟ้าสุดแรง โหระพาซามูไรเซถลา เสียงเชียร์ดังสนั่นราวกับสนามกำลังสั่นสะเทือน กระเพราซิ่ง ปล่อยหมัดเพลงเผ็ดจนร้องไห้ เข้าปะทะคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง เปลวไฟเผาอากาศจนผู้ชมลุกขึ้นปรบมือ โหระพาซามูไรพ่ายแพ้ราบคาบ เด็กหนุ่มอุ้มกระถางขึ้นสูงด้วยรอยยิ้มที่ไม่เคยมีมาก่อน กระเพราซิ่งยืนโพสท่าสุดเท่กลางสนาม เสียงเชียร์ดังก้องทั่วทั้งเมือง สนามไฟท์คลับสั่นสะเทือนจากชื่อของแชมป์ใหม่ นั่นคือ กระเพราซิ่ง ผู้เผ็ดจนโลกต้องจดจำ
ยูฟ่า Plus เปิดแล้วที่นี่ ให้บริการมามากกว่า สิบ ปีกระเป๋าเดียวไม่ต้องโยกให้เสียเวลา เปิดกล่องปริศนาลุ้นรางวัลมากถึง แปด หลัก รีบมาจอยกันที่ เจ็ด แปด เก้า steps มี S ลงท้าย